ลูกพี่ครับ
ครับผม
ฟังก์ชันทำไมถึงไหนแล้วครับมันยากไหมครับ
ถึงนี่แหละกระท่อมเนี่ยถึงตรงนี้แหละ ก็ยากกระท่อมเพราะว่าเป็นโจทย์ใหม่ต้องมีการวางผังใหม่ทั้งหมด
ครับ
บางทีเราคิดมากระท่อมคิดมาจากไอเดียของเรามาปุ๊บมาเจองานจริงมันก็มีอุปสรรคหลายอย่างกระท่อมหลายอย่างหลายอย่างมากเลยแหละ
บางอย่างก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่มีการปรับเปลี่ยนองศากันนิดหน่อยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยตู้หมุนเนี่ยเห็นไหมตู้หมุน
ครับ
เราต้องมีการหย่อนท้ายลง หย่อนท้ายเพราะว่าอะไรกระท่อมเพราะว่าเห็นไหมคานตัวบนอ่ะมันต่ำลงมาอีก
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ต้องการรถสูงกระท่อมเราไม่ต้องการรถสูงจำเป็นต้องต่อท้ายลงมาเพื่อให้คานข้างบนมันใช้งานได้เห็นไหมตู้นี้ก็ต่อท้ายมาการต่อท้ายเนี่ยเราต้องคุยกับลูกค้าว่าจะต่อท้ายหรือตัดคัสซีอย่างคันนี้ลูกค้าไม่ตัดคัสซีก็คือต่อมาได้เลยอย่างบางคันเนี่ยลูกค้าตัดคัสซีจาก50
ครับ ครับ
เซนเนี่ยเพื่อลดความสั้นของรถลงเนี่ยถ้าต่อคัสซีกระท่อมข้อเสียคือเวลาเรามองรถเนี่ยมัน
อื ม
จะดูเหมือนรถมันต่อท้ายเยอะอาจจะไม่สวยเนี่ยแต่คันนี้ก็คัสซีไม่ยาวเท่าไหร่ต่อมาประมาณ1.20
ครับ
เมตรก็ถือว่าดูดีอยู่สำหรับคันนี้
ครับ
นี่แหละจุดแรกเจอปัญหาคือต้องต่อคัสซีแล้วก็ตู้ลงมาข้างล่างเพื่อลดความสูงนั้นลงมาอีก เพราะรถเราเนี่ยเราสูงกว่ารุ่นเดิมแค่10
อืม
เซนนั้นจะไม่สูงกว่านี้รุ่นเดิมเราแค่4
ครับ
เมตร 20 4 เมตร 10ที่ออกไปบริษัทเราแต่คันนี้4 เมตร 30เพราะเพิ่มอีก10 เซนเพราะว่าเรามีพื้นที่ข้างบนที่ยกตู้ขึ้นมาอีกเพื่อให้เป็นตู้แขวนข้างบนไง แล้วก็ความสะดวกของคันนี้เห็นไหมดูฟังก์ชันเวทีกระท่อม
ครับ
เวทีได้ใหญ่มาก5 เมตรถึง6 เมตรเนี่ยส่วนนี้เวทีทั้งหมดนะกระท่อมเวทีทั้งหมดเลย แล้วก็เครื่องปั่นห้องเครื่องจะอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเนี่ยเครื่องปั่นห้องเครื่องเครื่องปั่นจะอยู่ล็อกนี้เนี่ยล็อกนี้ตรงนี้เป็นห้องเครื่องคือข้างบนเนี่ยจะโล่งทั้งหมดโดยไม่มีอะไรเลยข้างบนเนี่ยจะโล่งทั้งหมดเลยไม่มีอะไรสำหรับข้างบนสำหรับตรงเนี้ยแล้วก็จะมีตู้หมุนหน้าเนี่ยเพิ่มมาหนึ่งชุดหมุนหน้านี่เรามีอยู่แล้วเนี่ยหมุนหน้ามีอยู่แล้วเหมือนเดิมสำหรับตู้หมุนหน้าชุดเนี้ยแต่ความพิเศษของอันนี้ก็คือนุ่นดูราคาข้างบนกระท่อมที่พี่เราคุยกันเรื่องหลังคา
อืม ครับ ครับ ครับ
จากราคาเห็นไหมเห็นคันนู้นไหมเดินแบบธรรมดาไหมคันแบบระบบธรรมดา
ครับ
ราคาในแบบธรรมดาแต่คันนี้ดูการเดินหลังคา ต้องเป็นเหล็กใหญ่ทั้งหมด
อืม ครับ
เพราะว่าน้ำหนักอยู่ข้างบนเกือบตันอ่ะสำหรับคันนี้ถือว่าน้ำหนักที่แรงมากเพราะหนักมาก
เพราะว่าเอาไว้รองรับลำโพงข้างบนใช่ไหมครับ
รองรับตู้ข้างบนก็เป็นโครงทัดที่เราพูดกันอ่ะโครงทัดทั้งหมด4ต้น
ครับ
หน้าหลัง4ต้นยกขึ้นมาพร้อมกันเลยหนุนตั้งโอ้โหจะเลยราคาอีกกระท่อมจะตั้งแล้วจะดูมีสีสันมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็คันนี้ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นทัดดันออกมาใช่ไหมล่ะ ประตูไฮดรอลิกเปิดปุ๊บทัดดันออกมาแต่นี่เราเปลี่ยนแผนใหม่
ครับ
ก็คือให้ทัดมากับประตูไฮดรอลิกเลยที่บอกไหมทัดจะมาคู่นี้กระท่อมเนี่ยทัดจะมาคู่นี้สมมติว่าประตูไฮดรอลิกเงี้ยอันนี้ก็โครงตรงเนี้ยเราก็เป็นทัดเลย
ครับ
โครงที่ประตูไฮดรอลิกเขาจะเป็นตัวนั้นอันนั้นเป็นเหล็กกลมใช่ไหมเหล็กแบน
ครับ
ดูแล้วมันจะไม่สวยนี่เราก็เป็นโครงทัดทั้งหมดคือเนี่ยโครงทัดยกมาปื้อขึ้นมาอย่างนี้กระท่อมแล้วโครงทัดนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นขาค้ำมาอย่างนี้เลยเป็นทัดค้ำมาอย่างนี้เลย
อืมครับ
เพราะว่าเราคิดดูแล้วถ้าเราเอาออกมาจากข้างบนกระท่อมสิ่งที่น่ากลัวคือน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากถ้าเราที่เบียดเราคุยกันก็คือจะมีทัดออกมาฝั่งนั้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันจะมีน้ำจะมีรูอยู่ตรงนี้รูหนึ่ง
มันจะเป็นเหมือนน้ำจะขังใช่ไหมครับ
ใช่น้ำจะขังก็ลงมานี่แล้วก็ความแข็งแรงของฐานก็ลดลงเห็นไหม
อืม
บางงานที่เราคิดมาจากนู่นอ่ะ
ครับ
แล้วมาเจองานจริงมันก็ไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าถ้าเรา เอาเสามานู่นเราต้องตัดตรงนี้ออกไหมเราก็คุยกับทีมช่างถ้าตัดนี้ออก
ครับ
มันจะไม่แข็งนะเราก็ต้องไม่เอาตรงนั้นเราใช้ประตูไฮดรอลิกเป็นคานทั้งหมดแล้วก็จะมีขาหย่อนออกมาตั้งบนเวทีชั้น2พอดี
ครับ
สำหรับคันนี้ส่วนเวทีคันนี้ก็จะเป็นเวที120เซน2ท่อนออกมานอกก็ประมาณ2เมตร40เซนออกมาข้างนอกก็อยู่ประมาณนี้สำหรับเวทีคันนี้
อืม
จะพอดีสำหรับโครงทัดนี่พอดีเลย
ครับ
พอเปิดขึ้นปุ๊บอีกเสาหนึ่งก็จะลงมาค้ำตรงนี้พอดีเลยก็เป็นโครงทัดสี่เหลี่ยมเลย ทีนี้ตู้เนี่ยตรงเสาเนี่ยเสานี่ก็คานตู้อยู่ตรงนี้พอดีเลยเวลามองก็เหมือนทัดมันต่อกันมาเลย
อืม ครับ
เสาตู้นี้1เสาแล้วก็อยู่นี่1เสาตู้เสียงกลางมันก็เป็นข้างละ4ใบเหมือนกันสำหรับเสียงกลางเว้กระท่อมปวดหัวไหม
ครับ
คือในการออกแบบแต่ละโซนมันจะไม่เหมือนกันกระท่อมอย่างฝั่งนู้นก็ยิ่งยาก
ขนาด ครับ
เพราะว่าเราต้องคำนึงถึงความแข็งแรงทุกอย่างไม่ว่าเป็นหลังคาเราก็ต้องมีเสาค้ำอีกนะกระท่อมเนี่ยพอเราตั้งขึ้นเวทีแล้วก็มีเสาค้ำกลางอีก
อืม
เพราะคันนี้น้ำหนักบนถือว่าหนักมากทุกคันยังไม่หนักพอมีน้ำหนักบนแล้วรถมันจะแกว่งเงี้ยกระท่อมเราต้องมีการแข็งแรงเนี่ยมาดูตรงนี้กระท่อมว่าเราใส่เยอะขนาดไหนเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เหล็ก3เส้นกระท่อมเฉพาะเสาเนี่ย3เส้น1 เสา2กับ3เสา
อันนี้ไว้ อันนี้ไว้รองรับข้างบนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อรองรับไม่ให้มันสั่นเวลามันสวิงเนี่ยเวลาสวิง
อืม
นี่แหละมันมีข้อดีและข้อเสียในการทำรูปแบบใหม่ๆแล้วก็ใช้เวลาในการทำแล้วก็ชิดนานมากเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าปัญหาเกิดอะไรขึ้นไงถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยอย่างคันพวกฝั่งนู้นอ่ะเราทำมาเป็น10
ครับ ครับ
20 คันแล้วเราก็รู้จากจุดปัญหามันแล้วแต่อันนี้เราทำใหม่ยังไม่รู้จุดปัญหามัน
อืม
นี่ก็เริ่มรู้เคล็ดลับแล้ว
ครับ
ทีนี้มีโจทย์อีกก็คือเนี่ยเวทีมันใหญ่เวทีมันใหญ่ปุ๊บเราจะผ่าครึ่งเวทีหรือเปล่าคืออีกโจทย์หนึ่งเพราะว่าถ้าเวทีใหญ่เนี่ยมันจะมีจุดแอนของมันอยู่ตรงกลางเนี่ยกำลังคุยกับทีมวิศวะจืดอยู่ว่าจะทำยังไงเห็นไหมอย่างคันนั้นเวทีมันเล็กเราก็ทำเป็นราวเดียวได้
ครับ ครับ
เห็นไหม18 ล้อเป็นเวที2พักใช่ไหมเพราะว่าเวทีมันใหญ่เนี่ย
ครับ
แต่เราก็อยากให้เป็นอันเดียวแหละจะดีที่สุดเพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายแล้วก็ออกมาแล้วก็สวยด้วยนี่แหละ
อืม
กำลังคุยทีมช่างว่ามันจะแอนหรือเปล่าแอนคือเหล็กตัวนี้กระท่อมจะมีเหล็กตัวหนึ่งยาวไหมกระท่อมเนี่ยมันจะแอนลงหรือเปล่านี่ยังโจทย์นี่กำลังคุยทีมช่างอยู่ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ เพราะว่าเวทีมันใหญ่กลัวมันแอ่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เวทีมันใหญ่แล้วก็บุคลากรข้างบนก็เยอะด้วย
ครับ
ทีนี้ทำไปแค่นี้ไม่ใช่วางนี่ก็โอ้โหชักจะไฟชักจะมอนิเตอร์ เต็มหมดแล้วก็แดนเซอร์
ครับ
เด้าอีกนี่แหละที่มันทำงานยากคือตรงนี้กระท่อมเป็นไงล่ะกระท่อมแค่โม้แค่นี้ก็งงแล้วนะกระท่อม พาดูฝั่งนู้นกระท่อมพาดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องเวทีนะกระท่อมเนี่ยเห็นไหมที่พี่ว่าเหล็กกันเนี่ยมันจะแอนเนี่ยพี่เห็นไหมตัวเนี้ย
ครับ อืม
มันจะแอน ก็เลยยังคิดสองอย่างเดียวว่าเราจะแบ่งเป็นสองท่อนหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็เวทีก็จะออกมานี่กระท่อมดูเวทีคันนี้ก็ออกมาเนี่ยเวทีออกมาเท่ากัน นี่เวทีล็อกแรก
ครับ
จะมีล็อกสองอีกนะกระท่อมนี่ล็อกสองนี่เวทีจะออกมาอย่างนี้เลยสองล็อกเลยสลับคันนี้แต่ก็สุดแล้วกระท่อมอย่าดึงสุดนะกระท่อมเวทีตกนะเขายังไม่ได้เบรก กลับไปก่อน เวทีตรงนี้ก็เลยเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเนี่ยไฮดรอลิกทั้งหมดเลยสลับตรงเนี้ยแต่ที่เราคุยกันนั้นที่เป็นเห็นไหมที่เราว่าเป็นเราทำเป็นทัดเนี่ยอย่างเราเอาตัวนี้ออกใส่ทัดแทนเวลามันยกขึ้นมันก็จะสวยเลย
ครับ อืม
แล้วก็ทัดอีกเสาหนึ่งมันก็จะฝากไปตรงนี้ก็ทำฝากกับเหล็กนี้ไปเลยเวลาเราจะยกเนี้ยเราก็ปลดทัดเสาก็อันนี้ก็จะลงมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย
ลงมาค้ำตรงนี้ไหมครับ
ใช่เป็นโครงส่วนของทัดขึ้นไปเลย
อืม
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกนี่บันไดอยู่ตรงนี้บันไดทางขึ้นเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นห้องเครื่องไหมห้องเครื่องอยู่ตรงนี้
ครับ
ห้องเครื่องมีประตูตรงนี้ด้วยมีประตูหลังด้วยกระท่อมเพื่อ ง่ายต่อการ service ในห้องเครื่องเราให้ความสำคัญมากกระท่อมอย่างจุดนี้ระบบความร้อนทุกอย่างเครื่องปั่นอยู่ตรงนี้กระท่อมเครื่องปั่นอยู่ตรงนี้เห็นไหมแต่ละฟังก์ชันในการแบบทุกอย่างมันต้องมีการวางผังใหม่ทุกอย่างเพื่อให้งานมาลงตัวมากที่สุดกระท่อมเป็นไง
ครับเวลา ตอนนี้ก็มีโครงคร่าวๆเลยใช่ไหมครับ
แค่นี้โค้งค่าได้เป็นไงแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วกระท่อม
ครับ
พี่ต้องเดินมาดูเดินออกแบบว่างานทุกอย่างต้องผ่านที่พี่ไปพวกตั้งสูงตั้งเสามันสำคัญมาก
ครับ
คือที่พี่ไปไหนมาได้ก็คือตั้งเสาตั้งอะไรเนี่ยพี่ต้องมาดูกับเขาว่ามันติดตรงนั้นหรือเปล่าวางแผนไว้อย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยพอตั้งเสาเสร็จปุ๊บ
ครับ
ได้ทุกสิ่งอย่างพูดลูกน้องทำอะไรพวกประตูเห็นไหมเขารู้ว่าประตูแรงเนี้ยของมาทำเลยเห็นไหมเพราะประตูพวกนี้เป็นงานเหมาอยู่แล้วเขาก็มาเก็บเหมาไปเนี่ยประมาณนี้เข้าใจไหมเนี่ยกระท่อม
อืม ครับ
โอเคกระท่อมประมาณนี้รถแห่ชื่ออะไรนะ
ช่วงอำนวยทรัพย์โคราช
เอ อใช่โอเคตามแม่นน้องกระท่อมของเรา